แฟนผีขอ สี่ ข้อเรียกร้องต้องทำให้ได้ ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอ แฟนแมนฯยูส่งจดหมายเปิดผนึกถึงตระกูลเกรเซอร์ หลังจากที่จัดหนักจัดเต็มทำให้เกมแดงเดือดต้องเลื่อนออกไปแล้วนั้น ข่าวล่าสุดเกมแดงเดือดอาจจะต้องแข่งขันกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้จากโปรแกรมของทั้งสองทีมที่แน่นเอียดในตอนนี้ จากนั้นตัวแทนของกลุ่มแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ร่อนจดหมายเปิดผนึก สี่ ข้อเรียกร้องถึงตระกูลเกรเซอร์ กลุ่มเจ้าของสโมสรเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยการประท้วงที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้ง จากความไม่พอใจกลายเป็นความเกลียดชังของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับตระกูลเกลเซอร์ ครอบครัวนักธุรกิจชาวอเมริกันที่เป็นเจ้าของทีมดูจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากที่ล่าสุดเพิ่งรวมตัวบุกเข้าไปในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนเกมแดงเดือดจะเริ่มขึ้น เพื่อประท้วงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น โดยถึงขั้นมีการขว้างปาสิ่งของและทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ และทำให้เกมดังกล่าวถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งล่าสุดในตอนนี้ตัวแทนของกลุ่มแฟนบอลปีศาจแดงได้ส่งจดหมายเปิดผนึกสี่ข้อเสนอถึงตระกูลเกรเซอร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ความวุ่นวายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีใจความว่าถึงโจเอลที่ผ่านมาพวกคุณนิ่งเฉยต่อข้อเรียกร้องของพวกเรามาโดยตลอด และเหตุการณ์ความวุ่นวายที่โอลด์แทฟฟอร์ดไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่อย่างใด แต่ความอดทนของพวกเรามันถึงขีดสุดแล้ว แน่นอนว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรง เราไม่ต้องการที่จะทำแบบนี้ต่อไป เราจึงขอสี่ข้อเรียกร้องเพื่อหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธีที่สุด ข้อที่หนึ่ง เต็มที่เต็มใจ เต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูลต่างๆ เพื่อให้แฟนบอลได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานของสโมสรที่จะต้องจัดขึ้นโดยรัฐบาล และใช้โอกาสนี้เพื่อปรับปรุงโครงสร้างสโมสรเพื่อให้แฟนบอลเข้าไปมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น ข้อที่สอง ทำการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้อำนวยการของบอร์ดบริหารคนใหม่ทันที โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสโมสรเป็นหลักหาใช่ผู้ถือหุ้นแต่อย่างใด ข้อที่สาม ทำงานร่วมกันกับกลุ่มผู้สนับสนุนของแมนยูไนเต็ดมากยิ่งขึ้น เพื่อปรับโครงสร้างที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และมีหุ้นที่ทุกคนสามารถมีสิทธิ์ออกเสียงหรือมีอำนาจเช่นเดียวกับตระกูลเกรเซอร์ และควรยอมรับกับการที่จะต้องถือหุ้นให้น้อยลง หรืออาจจะต้องถูกซื้อไปทั้งหมดก็ตาม ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่กับผู้ถือตั๋วปีของสโมสร เพื่อให้พวกเขาได้รับประโยชน์สูงที่สุดในอนาคตกับทุกรายการที่สโมสรทำการแข่งขัน สุดท้ายนี้พวกเราขอให้พวกคุณตอบรับข้อเสนอครั้งนี้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการภายในวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ เราขอแนะนำให้คุณรีบดำเนินการโดยด่วน เรียกได้ว่าเน้นและหนักทุกข้อเรียกร้องสำหรับแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เสนอไปต่อตระกูลเกเซอร์เจ้าของสโมสร เรามาดูกันว่าเกรเซอร์จะมีทางออกอย่างไร เกรเซอร์จะทำตามข้อเรียกร้องหรือไม่ เพื่อนๆคิดเห็นประการใด และสุดท้ายเรื่องนี้จะจบอย่างไร ติดตามความมันความสะใจของฟุตบอลได้ที่นี่ ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เพื่อนๆคิดเห็นประการใด เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ